คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทดสอบเกมใหม่ๆกันอีกหลายๆเกมนะครับ ตอนนี้เกมใหม่ๆรอคิวอยู่เพียบเลย ยังไม่ได้ทดลองยังไม่ได้ทดสอบเลยไอคอนคาอยู่ในหน้าจอเนี่ย อ่ะครับตอนนี้เรายังอยู่กันที่ starseed นะครับ Asnia Trigger นะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ที่นครของ Asnia นี่นะครับ มหานคร Asnia นะฮะ เราเข้ามาก็จะมาเจอเนี่ยครับเรื่องราวของแอสเนีย เข้าไปมหานครที่ Academy นี่ก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ คู่มือเปิดใช้ศูนย์การส่งกองกำลัง ศูนย์เกมศูนย์เกมอันนี้เป็นเกมเป็นมินิเกมเข้าไปเล่นดูดีเหมือนกันนะครับเนี่ยได้นะครับ เข้าไปลองเล่นดูได้นี่ฮะ เป็นเกมเก่าๆครับเล่นแล้วก็ได้รางวัลนะครับนี่แอดไปทดลองเล่นดูหน่อยได้แต้มไปขนาดเนี้ยเป็นเกมโบราณโบราณก็เล่นเพลินๆครับเล่นเพลินๆเนี่ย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 เป็นอย่างเงี้ยเป็นเงี้ยเออ ก็ดีเหมือนกันเพลินๆนะฮะแก้เซ็ง เนี่ยฮะดีเหมือนกัน เนี่ยฮะอ่าเนี่ย เนี่ย เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเพลินดีนะครับเพลินดี เนี่ย แล้วก็แตะอันนี้ปั๊บมันก็จะระเบิดได้นี่ฮะนะแตะลูกระเบิดก็จะระเบิดเนี่ยนะฮะก็เพลินดีครับเออนี่ฮะ เห็นไหมครับก็จะมีเวลาอยู่นะครับเวลาจำกัดอยู่เวลาก็จะมีแค่นี้นะครับ ถ้าเราไม่ ไม่ไม่เล่นหรือว่าเล่นไปถึงจุดของเวลามันหมดเลยอีกสิบเก้าวินะก็จะหมดแล้วนะครับนี่ฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้จบคอร์สเลยอีกสิบห้าวินั่นเอง อ่ะดูซิจะได้เท่าไหร่ เอ่ออันนี้อันนี้เออจะหมดแล้วจะหมดแล้วอีกเจ็ดวิครับเจ็ดวิ อ่าเจ็ดวินะครับ อ่าอีกเจ็ดวิ เอ่อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อ้าวเฮ้ยขึ้นไปอีกยี่สิบแปดได้ไงอ่ะ นะฮะ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้โอเค เอาไว้พอเป็นน้ำจิ้มก็แล้วกันนะครับเป็น guideline คุณผู้ชมกับเพื่อนๆเข้ามาก็มาเล่นได้นะครับ นะฮะ ไอ้ก็จะ หยุดไปก่อนนะครับหยุดชั่วคราวแล้วก็ กลับไปที่หน้า home ของแอสเนียนะครับแอดก็ มีหน้า หน้า home หน้าล็อบบี้มาเป็นสองคนนี้ก็คุยกันนะครับ เป็นไอเรนกับใครเนี่ยไม่แน่ใจเป็นยูน่าหรือเปล่านะครับก็โอเคนะครับ น่ารักดีทั้งคู่นะฮะ เราไปดูว่าตอนนี้ แอดลุยมาถึงที่ปฏิบัติการที่เท่าไหร่อ่ะเข้าไปดูก่อน นี่ฮะ ด่าน sector สี่นะครับ เข้ามาถึง sector สี่แล้วด่านที่สิบเก้า อ่า ส่วนรางวัลมีอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ เอาปล่อยมันก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องรับไปลุยด่านที่สิบเก้ากันก่อนเลย โจมตีก่อนเลย อ่าดูนะครับดูนะครับ ตอนนี้แอดยังใช้ ทัพของ Android ชุดเดิมนะครับชุดเดิม ก็นำด้วยไอเรนนะครับ แล้วก็ตามด้วยแอมโบรเซีย นะฮะ แอมโบรเซียแล้วก็มีเซียมี ใครอะ
燃やすわ。
เมเซียแล้วมีใครอีก
ジーセブンコー
อีกสองคน
ド。これが戦争だ。
มีแพทริเซีย อ่า
永遠にこうして調整令。
และอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ละ คนที่เล่นดนตรีเนี่ย เอาละ
できれば
เรียบร้อย victory มาแล้วนะครับใช้เวลายี่สิบสองวินะฮะ
そのままずっと凍りついたままでいてください。
ยี่สิบสอง วิ ตอนนี้ทีม
私の目の前に現れないで。
อ่า ของตามใจฉันนะครับ ทีม Android ของตามใจฉันเนี่ยขึ้นมาเลเวล ยี่สิบหก แล้วนะครับ เพิ่งเลเวล ยี่สิบหก เดี๋ยวถ้าเกิดเราเคลียร์ด่านที่ ยี่สิบ เราก็จะได้ รับรางวัลอันนี้มาอีกชิ้นอีกนี่นะอีกอีกเท่าไหร่อ่ะ อีก สิบ ชิ้นนะครับ อีก สิบ ชิ้นเป็นสัญญาณโปรไซออนนะฮะ ทีนี้เอาแค่นี้ก่อน ยังเหลือการต่อสู้อยู่มากมายเนี่ยเนี่ยฮะเนี้ยเขาก็จะนี่ฮะเนี่ย guideline เรานี่ครับนี่ guideline เราเข้าไปดูได้นะครับ ปั๊บนี่ฮะ อันนี้ที่แอดก็มาเล่นเมื่อกลางวันนี้เล่นไปพักหนึ่งแล้วนะฮะ ก็จะยังเหลืออีก ยังเหลืออีกในชิปเสริมพลังนี่ยังยังไม่ได้เลยสามรายการแล้วนะเสร็จหมดแล้วเหลือศูนย์แล้ว ศูนย์หมดแล้วนะครับ ก็เหลือชิปพลัง plug-in นะครับ ที่ยังไม่ได้ไปทำเลยนะฮะเหลืออีกสาม อ่ะลองเข้าไปดูก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเนี่ยครับ ทีนี้ถ้าเราจะเล่นเราก็เล่นด่านสามลองดูนะครับเล่นด่านสามนะครับ เล่นด่านสามลองดูนะ ต่อสู้เลย เราไม่รู้ว่าตอนนี้ พลังของ Android ทีม Android ทั้งห้าของเราเนี่ยสาว Android เอ้ยแต่ว่าเลเวลสามสิบน่าจะได้อยู่ เอ้าลุย ลุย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  ก็คล้ายๆกับแรงคิเซอร์อย่างว่านะครับเพราะว่าเราก็ลุยไปเรื่อยๆตราบใดที่คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยเลเวลยังต่ำกว่าเราเนี่ย เราก็ยังลุยไปได้เรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ที่คู่ต่อสู้เลเวลใกล้เคียงกับเราเนี่ยปัญหาเริ่มเกิดละ แล้วเราต้องพัฒนา ทีมของเราเนี่ยให้
興奮するのはよくありません。
ให้มีพลังให้มีเลเวลสูงกว่าคู่ต่อสู้ให้ได้
おっしゃ、
นะฮะอะไรที่เหนือกว่าเนี่ยแน่นอนมันย่อมชนะครับ
この一撃で
เห็นไหมครับ เนี่ยฮะในโลกความจริงก็เหมือนกัน เนี่ยที่ไหนรบกันเนี่ย
私の力で未来を切り最大火力。
ฝ่ายไหนที่เหนือกว่าก็จะต้องยึดชัยชนะอยู่อย่างค่ำนะอาวุธเหนือกว่า บุคลากรเหนือกว่าอะไรนะครับ เนี่ยโอกาสได้เปรียบในการต่อสู้มันแน่ๆอยู่แล้วอ่ะเรื่องธรรมชาตินะฮะ
くちゃになってしまいました。
เอาละครับนี่เหลืออีกสองครั้งเนี่ยอีกสองครั้งนี่แอดจะไม่ลุยแล้ว แอดจะเข้าไปรับนี่เลย นะฮะเอาไปเข้าไปนี่เลยนี่ถึงด่านสี่แล้วใช่ไหมฮะ นี่ด่านสามนี่แอดจะเคลียร์ด่วนเลย มันเหลืออีกสองครั้งใช่ไหมครับนี่เหลืออีกสองครั้งแอดก็จะเคลียร์ด่วนหมดเลยปั๊บสองครั้งนี่ฮะสองครั้ง ก็โอเคเลยเคลียร์ปืด นี่เพราะเราถ้าเราไม่มีเวลาเล่นเราก็ต้องใช้อย่างเงี้ยครับเคลียร์ด่วนเลยเพื่อรับรางวัลเสร็จแล้วก็ออกมาที่ หน้าหน้า home นะครับหน้า home คือล็อบบี้ล็อบบี้ home เลย ทีนี้พอมาที่ล็อบบี้ home แล้วแอดจะพาคุณผู้ชมไปดู การรับสมัคร นี่ ตอนนี้ ถ้าเรา รับสมัครเนี่ย ได้ตัวละครมาเยอะๆนะเราสามารถที่จะทำตัวละครเพิ่มเป็นระดับเป็น ยู อาร์ เป็น แอล อาร์ อะไรได้นะครับ วิธีการเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่าตัวละครเรา ตัวละครเรามันได้เท่าไหร่แล้ว
調整令。
นี่ฮะ
もう少し強く。
เอ่อไปดูจัดการโปรไซออนนี่ จัดการโปรไซออนอันนี้เลย นี่ฮะ จัดการโปรไซออนเนี่ยตอนนี้แอดมี นี่ มีไอเรนเนี่ย เอส เอส อาร์ หนึ่ง นะฮะจะปรับไอเรนให้เป็น ยู อาร์ ได้เนี่ย เอส เอส อาร์ หนึ่ง ไปเป็น ยู อาร์ เนี่ยก็จะต้องมีเฮ้ยมี เอส เอส อาร์ หนึ่ง สองตัวเหรอ เฮ้ยไอเรนต้องมี เอส เอส อาร์ หนึ่ง อยู่สองตัว ไม่พอละ ไม่พอแน่ๆก็จะต้องทำการไป ไปจัดการ ปั๊มตัวละครหรือไปรับสมัครตัวละครเพิ่มขึ้นนะฮะ ที่จริงไอเรนเนี่ยเรามี เอส เอส อาร์ อยู่อีกตัวมันหายไปไหนอะ เอส เอส อาร์ มันต้องทำเป็น เอส เอส อาร์ หนึ่ง อ่านี่ไง ไอเรนเนี่ยฮะเนี่ยไอเรนตัวละครเนี้ยเป็น เอส เอส อาร์ อยู่ ถ้าจะทำให้เป็น เอส เอส อาร์ หนึ่ง ก็ต้องต้องไปหา เอส เอส อาร์ มาอีกตัวหนึ่งเอาเราเราไปดูกันที่ว่า เราจะ รับสมัคร เริ่มต้นเลยรับสมัครอันแรกเลยครับนี่ สายสร้างสรรค์และทำลายนะฮะสายสร้างสรรค์และทำลายมีนี่ครับกิจกรรมรายละเอียดอยู่นี่ครับเพิ่มอัตราการสุ่มเนี่ย เวลาที่เหลือ สี่วันเท่านั้นจะหมดเวลาอีกสี่วันนะครับ นี่ฮะ จะมีเวลา รับสมัครได้อีกยี่สิบห้าครั้ง ทีนี้แอดมีรับสมัครโดยใช้การ์ดเนี่ย ในยี่สิบสองใบนะครับ ได้ได้สองครั้ง แอดจะลองลุยดูนะครับและตอนนี้แอดตั้งนี้ไว้แล้ว ตั้งการรับสมัครแกนระดับสูงไว้ แกนระดับสูงก็คือตั้งไว้สองคนก็คือต้องการจะมารับมีอานะครับ มีอากับเร เรฮูนะครับเรอากับเรฮูนะ อ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ นี่ก็เอาเลยรับสมัครรอบแรก สิบชิ้นนะครับ สิบชิ้นเลย ตกลง นี่ ปั๊บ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 มาเลยมาเลยมาเลยแล้วดูรูบิกให้ดีนะครับดูรูบิกให้ดีรูบิกนะนี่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  เป็นเหมือนในไอ้นั่นเลยเรื่องอะไรเอ่ย Transformer นะฮะมีรูบิกมาแตะปั๊บรูบิกทำการเปิดเปิดรูบิกออกมา
何か。
ดูสิมาเข้าไหมรู ออโรรา มาน่า ออโรรา ลิน
何かありました。
เออคุยจังเลยลินได้มาน่า ออโรรา เฮ้ยออโรรา ชาเชอรี่
リングスレイディアル。
หมดไม่มี เอส เอส อาร์ เข้ามานะครับมีแต่มีแต่แสงสี สีฟ้านะครับมีแสงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ อ่ะยืนยันไปก่อน ยืนยันไปรอบแล้ว เรายังเหลืออีก เหลืออีกสิบสองนะครับ เหลืออีกสิบสอง อ่ะอีกสิบ นี่ครับ ได้ตัวละครยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะ ยิ่งซ้ำกันเนี่ยเราจะทำให้เป็น ยู อาร์ เป็น แอล อาร์ ได้ง่ายขึ้น ฮะเพราะเอาตัวซ้ำๆเนี่ยเอามาเข้าคู่กันปั๊บเปิดเลย รูบิกเปิดแล้ว มาหน้า มาหน้า ลิน
次の
เออร์มาน ลิน
お元気。
มาหน้า เออร์มาน
次の
เออร์มาน ลิน เชอรี่ เรียบร้อยไม่มี เอส เอส อาร์ มาเลย ก็โอเคไม่ว่ากันนะครับ ทีนี้ถ้าจะเปิดใหม่เนี่ย เรามีอยู่สองชิ้นตรงนี้ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ มันมีการ์ดทองอยู่สองชิ้น แล้วก็ต้องใช้เงิน Starbit นะฮะช่วยอีกพันหก เอาเลย